รับเงินเข้าบัญชีไปเลย ห้าสิบ บาท เพียงเปิดบัญชีลงทุน EDGE บนแอปพลิเคชัน เค เค พี Mobile และกรอกโค้ดนี้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการปริมเล่า Weekly Focus นะคะ ในสัปดาห์นี้เนี่ยปริมจะชวนมาคุยกันค่ะสำหรับนักลงทุนที่เป็นสายจับจังหวะตลาดนะคะ อย่าง Market Timing ค่ะ ซึ่งต้องการลงทุนในระยะนี้นะคะสำหรับกองทุนที่เป็นหุ้นเกาหลีใต้ค่ะ โดย เค เค พี นะคะมีการแนะนำเปิด Trading Idea ในกองทุนแล้วก็หุ้นเกาหลีใต้นะคะ ซึ่ง Trading Idea เนี่ยความหมายก็คือจะเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นแบบ สามถึงหก เดือนค่ะ ก็เป็นลักษณะของการ Trading นะคะ เก็งกำไรระยะสั้นค่ะ แล้วเพราะอะไรนะคะทำไมเราถึงแนะนำอย่างนี้มาดูกันเลยค่ะเหตุผลแรกเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปัจจัยในเรื่องของการส่งออกค่ะ มีการฟื้นตัวได้ดีอย่างต่อเนื่องเลย หนุนด้วยสินค้าที่เกี่ยวข้องกับยานยนต์และก็เซมิคอนดักเตอร์นะคะ โดยเฉพาะ Memory Chip ที่มีการฟื้นตัวอย่างโดดเด่น จากความต้องการใช้ชิปสำหรับ เอ ไอ ค่ะ ปัจจัยที่สองก็คือมาตรการการกระตุ้นตลาดหุ้นหนุนการลงทุนนะคะ ซึ่งก็มีชื่อว่า Value Up Program เพื่อให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยมีแผนใช้เงินทุนที่สร้างประโยชน์ให้กับผู้ถือหุ้น อย่างเช่นสิทธิประโยชน์ทางด้านภาษีเป็นต้นและนอกจากนี้ค่ะ ในเรื่องของระดับราคาเนี่ยตอนนี้ก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มักจะให้ผลตอบแทนเป็นบวกค่ะ หลังจากที่ทางเฟดเนี่ยเขามีการลดดอกเบี้ย เราไปดูกันที่ผลการศึกษานะคะ จาก Goldman Sachs เนี่ยเขาก็พบว่าอัตราการเติบโตของกำไรตลาดหุ้นเกาหลีใต้ค่อนข้างสอดคล้องไปกับการขยายตัวของการส่งออกด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยในปีนี้ที่ภาคการส่งออกของเขาฟื้นตัว ก็น่าจะช่วยสนับสนุนแนวโน้มการเติบโตกำไรตลาดหุ้นเกาหลีใต้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ยังคงมีในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงที่เราจะต้องมาระวังในเรื่องของความเสี่ยงทางด้านภูมิศาสตร์ แล้วก็เรื่องของการเลือกตั้งสหรัฐที่ยังรอกดดันอยู่ด้วยค่ะ ทีนี้มาดูกันที่กองทุนหุ้นเกาหลีนะคะ ที่ทางฝั่งของ เค เค พี เนี่ยมีการแนะนำ เราแนะนำเป็นกองทุนจากค่าย เอส ซี บี ค่ะ ซึ่งมีชื่อว่ากองทุน เอส ซี บี เค อี คิว ที จี ที่ลงทุนในกองทุนหลัก iShares เอ็ม เอส ซี ไอ South Korea อี ที เอฟ นะคะ หรือว่า อี ดับเบิลยู วาย อี ที เอฟ ซึ่งเขาจะมีการลงทุนนะคะในบริษัทขนาดกลางและก็ใหญ่ที่ซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ค่ะ แล้วก็มีลักษณะของการลงทุนแบบเลือกลงทุนหุ้นเป็นบางตัวที่เป็นตัวแทนของหุ้นที่เป็นส่วนประกอบของดัชนีอ้างอิง ทีนี้ถามว่าก็จะมีบริษัทอะไรบ้างนะคะ เราล้วนรู้จักกันดีเลยค่ะ เพราะว่าเป็นบริษัทชั้นนำระดับโลก อย่างเช่น Samsung Hyundai Motor แล้วก็เกียร์เป็นต้นนะคะทีนี้เนี่ยถ้ามีหลายคนถามว่าเออกองทุนก็น่าสนใจละ ปัจจัยหนุนก็มาละ แล้วผลดำเนินงานย้อนหลังเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ขอพามาดูกันที่ผลดำเนินงานย้อนหลังของกองทุนหลัก ซึ่งก็จะเห็นได้จากรูปเลยนะคะ ว่ามีความผันผวนอยู่ในระดับหนึ่ง และผลตอบแทนเนี่ยค่อนข้างมีความสอดคล้องไปตามกับดัชนีเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เข้าสู่คำถามนะคะ ว่าแล้วกองทุนกองนี้ กองทุนเกาหลีใต้ เอส ซี บี เค อี คิว ที จี กองนี้เนี่ยเหมาะกับคุณไหมนะคะ ถ้าหากว่าคุณเนี่ยเป็นนักลงทุนที่เชื่อว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้กำลังฟื้นตัว หรืออยากจะลงทุนในบรรดาบริษัทชั้นนำระดับโลกของเกาหลีใต้ หรือว่าอยากจะจับจังหวะการลงทุนระยะสั้นไปกับกองทุนหุ้นเกาหลีใต้ ถ้าใช่กองนี้ต้องมีในพอร์ตการลงทุนของคุณแล้วล่ะค่ะ แล้วถ้าอยากจะมีแล้วจะมีเท่าไหร่ดีนะคะสำหรับพอร์ตหุ้นโลก เค เค พี แนะนำเป็นให้มีอยู่ในพอร์ตหุ้นโลกนะคะ ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สุดท้ายนะคะ จะไปลงทุนกันที่ไหนก็ต้องเป็นแพลตฟอร์มนี้ค่ะ เค เค พี Mobile นะคะ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันให้สำเร็จ เปิดบัญชีแล้วนะคะ กรอกโค้ด ปริม พี อาร์ ไอ เอ็ม ค่ะ เท่านี้นะคะ ก็จะได้เงินขวัญถุงไว้ไปการลงทุน ห้าสิบ บาทกันไปเลย ดาวน์โหลดเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ ปริมเล่า Weekly Focus ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ กำลังมองหาแอปลงทุนดีๆอยู่ใช่ไหม นี่เลย เค เค พี Mobile แค่ดาวน์โหลดก็มีพร้อมให้ลงทุนหลากหลายสินทรัพย์จากทั้งโลกพร้อมรับบทวิเคราะห์อัปเดตสุด Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าการลงทุน ที่นี่ที่เดียว ดาวน์โหลดเลย
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile